ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับนะก็ที่ได้มารับชมในช่อง O'NM TV นะครับ ก็วันนี้นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ แต่นานมากแล้วนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับทำวงทำคลิปอะไรนะครับก็นี้ก็จะตีสองแล้วนะครับ เออ <coughs> ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมอุ้ยเฮี้ยมมาว่ะเล่นในคอมว่ามีเกมว่าไอสัตว์ก็ PB นี่แหละเกมโง่ๆนี่แหละเกมโง่ๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยนี่ คุณลนนะทุกคนกูยิงโดนไม่โดนเลยอ่ะดูดิดูดิมันพลิ้วเกินอ่ะดูดิอืมอืมดูดิทุกคนโคตรเหี้ยพูดตรงๆกูแม่งโคตรเหี้ยเป็นจริงๆมามามาเล่นดีๆแล้วเล่นดีๆแล้วไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยยิงโดนก็ไม่ตายกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนเลยกูแม่งเบื่อว่ะทุกคนกับไอ้การที่แบบยิงไม่โดนเนี่ยแล้วกูโดนยิงตายกูเล่นกูอ่านหลายรอบมากเลยนะอันแรกก็เออจอไม่ตรงจอเอียงไปซ้ายบ้างขวาบ้างไอสัตว์เนี่ยกูทำดีที่สุดแล้วก็จอไม่เต็มเนี่ยอืมมึงจะคมเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยเพื่อนนะครับทุกคนก็กูอาจจะพูดเออเอออัมอัมบัมปัมเปอเปอนะครับก็เป็นธรรมดาของกูแหละกูก็เออมานานแล้วด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าอะไรไง <sighs> แพ้อะคนกูว่าแพ้อะแม่งเล่นยากจัดเล่นยากจัดโอ้โหมาเป็นกระบวนเลยนะนั่นเลงเล่นสไนแล้วว่ะเพื่อนเล่นสไนกันหมดแล้วยังไงกูแม่งเออเอออาพัมอยู่กับปืนสั้นสวยแล้วกูก็มาอยู่บนบ้านมันพอดีเลยเอาอะไรไปสู้ก่อนเพื่อนโอ้แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นนู่นนี่นั่นหมดแล้วเอาอะไรไปสู้ก่อนเอาอะไรไปสู้ก่อนครับพี่เอาอะไรไปสู้ก่อนครับพี่เอาอะไรไปสู้ครับพี่เอาอะไร ไม่มีโยกด้วยโยกไม่ได้อะมุมเนี้ยโยกยังไงก็ตายอ่ะ เห็นไหมมันมาแล้วนั่นไง เพื่อนมาแล้วนั่นไง จะแพ้แล้วอ่ะอืมเสียใจจัง จะแพ้อีกแล้วอ่ะ จะแพ้อีกแล้วอ่ะ เฮ้อ ไม่นะเพื่อนไม่นะ ไม่จริงนะ มาดิกูจริงละไอ้เหี้ย กูพร่ำเพ้ออะไรมากมายมากละ กูพร่ำเพ้อมากไปแล้ว กูรู้สึกกูพร่ำเพ้อมากไปแล้ว มา แล้วกูได้เล่นแล้วมาดิ กูแม่งได้เล่นแล้วกูได้กูได้เล่นแล้วด้วยแม่งมึงมาดิ มึงมาดิ มึงก็เก่งแค่ตัวตัวกระพริบแหละ เออมึงก็เก่งแค่ตัวตัวกระพริบนั่นแหละเหี้ย มาดิดิ มึงมาดิดิมึงมาดิดิ มาดิดิไอ้สัตว์ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรที่จะสะใจเป็นไรปะปะ เออ เป็นไรมากปะ สัตว์ ก็นะครับคลิปนี้มาคลิปสั้นๆนะครับทุกคน ก็ อยากจะบอกว่ากลับมาแล้วนะคนฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ